เคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าความรู้สึกเบื่อที่เราพยายามวิ่งหนีกันอยู่ทุกวัน แท้จริงแล้วอาจจะไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นประตูที่นำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงล่ะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจของเรากันค่ะ กับคำว่า นิพพิทา เป็นศัพท์ในทางพุทธศาสนาที่มักจะถูกแปลงให้ง่ายว่า ความเบื่อหน่าย แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นเอ่อลึกซึ้งแล้วก็ทรงพลังกว่านั้นมาก เราจะมาสำรวจกันว่าความเบื่อแบบนี้มันต่างจากอาการเซ็งในชีวิตประจำวันอย่างไร และทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นหัวใจสำคัญของการหลุดพ้นจากความทุกข์
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องความเข้าใจผิดนี่สำคัญมากเลย เพราะในชีวิตประจำวันเนี่ยพอเราพูดว่าเบื่อ มันมักจะมีความหงุดหงิด ความไม่พอใจเจือปนอยู่เสมอ คือมันเป็นความรู้สึกที่ผลักเราให้ไปหาสิ่งใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม แต่นิพพิทากลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเลยครับ มันไม่ใช่ความเบื่อที่เกิดจากความขุ่นมัว แต่เป็นความเบื่อที่ผุดขึ้นมาจากความสว่างของปัญญา เป็นความรู้สึกสงบ เยือกเย็น ที่ได้เห็นอะไรบางอย่างตามความเป็นจริงแล้ว
น่าสนใจมากค่ะ เพื่อจะเข้าใจให้ถึงแก่นจริง ๆ เราคงต้องย้อนกลับไปที่รากศัพท์ดั้งเดิมในภาษาบาลีเลยใช่ไหมคะ ดิฉันรู้สึกว่าคำสำคัญสำคัญแบบนี้มักจะมีความลับซ่อนอยู่ในตัวอักษรของมันเสมอ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจมันอยู่ในนั้นจริง ๆ คำว่านิพพิทาหรือนิพบิดาในภาษาบาลีเนี่ย เกิดจากการผสมคำสองส่วนครับ ส่วนแรกคืออุปสรรค นิ หรือนิ ที่แปลว่าออกหรือลง คือมันสื่อถึงการเคลื่อนที่ออกจากบางสิ่ง ส่วนที่สองคือธาตุวิทหรือวิทซึ่งแปลว่ารู้หรือพบ อันนี้เป็นรากศัพท์เดียวกับคำว่าวิทยาหรือพระเวท หรือแม้แต่คำว่าวิดีโอในภาษาอังกฤษที่มาจากการมองเห็นนะครับ พอรวมกันนิวิทอาจึงมีความหมายตรงตัวว่า การรู้จนจบสิ้นแล้วจึงถอยออกมา
โอ้โห
ใช่ครับ finding out and turning away
การรู้จนจบสิ้นแล้วจึงถอยออกมา แค่คำแปลตรงตัวนี่ก็เปลี่ยนความรู้สึกไปเลยนะคะ มันไม่ใช่ความรู้สึกจืดชืดหรือหมดไฟ แต่เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เป็นการถอยออกมาอย่างสง่างามไม่ใช่การหนี
ใช่ครับ และนี่คือเหตุผลที่การแปลคำนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากคำว่า weariness หรือความเบื่อหน่ายที่เราใช้กันบ่อยๆ เนี่ย มันสื่อความหมายได้ไม่ครบ แล้วก็อาจทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่าย ยังมีอีกคำที่เคยใช้กันคือ revulsion หรือความรังเกียจ
อืม
ซึ่งคำนี้จะสะท้อนแง่มุมที่รุนแรงขึ้นมาหน่อย เช่น เวลาผู้ปฏิบัติเจริญอสุภกรรมฐาน แล้วเห็นความไม่สวยงามของร่างกายจนเกิดความสลดสังเวชอย่างแรงกล้า
แต่ความรังเกียจก็ยังฟังดูเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มีอารมณ์ผลักไสอยู่เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ มันอาจจะยังไม่ครอบคลุมความสงบที่เป็นแก่นของนิพพิทา ด้วยเหตุนี้นักวิชาการแล้วก็ครูบาอาจารย์ในยุคหลังๆ หลายท่าน จึงมองว่าคำที่อาจจะสื่อความหมายได้ใกล้เคียง แล้วก็งดงามที่สุดคือ Disenchantment
Disenchantment
ครับ การคลายจากมนต์สะกด
การคลายจากมนต์สะกดคำนี้ทรงพลังมากเลยค่ะ มันให้ภาพเลยว่าก่อนหน้านี้เราเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างทำให้หลงไหลอยู่ เหมือนตกอยู่ในภวังค์แล้วจู่ๆก็ตื่นขึ้นมาเห็นความจริง
ภาพนั้นเลยครับ มันคือสภาวะที่จิตเคยถูกมนต์สะกดของความไม่รู้ หรืออวิชชา และความอยากหรือตัณหา หลอกล่อให้เห็นว่าโลกนี้ช่างน่าปรารถนา มีแต่ความสุขที่รอให้เราไปไขว่คว้า แต่เมื่อปัญญาได้เจริญขึ้นจนมองทะลุเข้าไปเห็นความจริงเบื้องหลัง มนต์นั้นก็เสื่อมคลายลง จิตจึงตื่นขึ้นจากความฝัน ไม่ได้โกรธหรือเกลียดโลกนะครับ แต่แค่เห็นแล้วว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยจินตนาการไว้เลย
โอเคค่ะ ภาพของการคลายมนต์สะกดนี่ชัดเจนมาก แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะแยกความรู้สึกเบื่อสองแบบนี้ออกจากกันได้อย่างไร ระหว่างความเบื่อที่ต้องตื่นไปทำงานที่เดิมทุกเช้า กับนิพพิทาที่เป็นผลของปัญญา มันต่างกันตรงไหนคะ
เราแยกได้จากต้นตอและก็อาการของมันเลยครับ ถ้าจะให้เทียบกันชัดๆ ความเบื่อทางโลกหรือ worldly boredom เนี่ย มีรากมาจากกิเลสโดยตรงเลย คือโทสะ ความหงุดหงิด แล้วก็โมหะ คือความหลง
อ๋อ
อาการของมันจึงร้อนรน กระสับกระส่าย จิตจะวิ่งพล่านเพื่อแสวงหาสิ่งกระตุ้นใหม่ๆอยู่เสมอ ผลลัพธ์สุดท้ายคือการดิ้นรนต่อไปในวงจรเดิมๆ ไม่จบไม่สิ้น
เหมือนคนที่เบื่อหนังเรื่องเก่า ก็ต้องหาเรื่องใหม่ที่ตื่นเต้นกว่ามาดู เบื่ออาหารจานนี้ก็ต้องหาร้านใหม่ที่แปลกกว่าเดิมกิน เป็นการวิ่งหนีความเบื่อด้วยการหาสิ่งใหม่มาเติมวนไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ มันคือการแก้ปัญหาด้วยการเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก ในขณะที่นิพพิทามีรากฐานมาจากปัญญาและสติ อาการของมันจึงตรงกันข้ามทุกอย่างเลย คือจะสงบ เยือกเย็น ปลอดโปร่ง แล้วก็เป็นกลาง จิตไม่ได้ดิ้นรนเพื่อจะไปหาอะไรใหม่ แต่กลับนิ่งลงแล้วก็พอแล้ว ผลลัพธ์ของมันจึงไม่ได้นำไปสู่การแสวงหา แต่กลับนำไปสู่การคลายความยึดติดหรือวิราคะ
วิราคะ
ครับ และนำไปสู่ความสงบอย่างแท้จริง หรือสันติในที่สุด หลวงพ่อชาสุภัทโทท่านมีอุปมาที่เห็นภาพมากครับ ท่านบอกว่ามันเหมือนเราเดินไปแล้วเห็นเปลือกกล้วยวางอยู่บนทาง เรารู้ว่ามันลื่นและไม่มีประโยชน์ แต่เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดเปลือกกล้วยนั้น เราแค่เดินเลี่ยงมันไปอย่างสงบและมีสติ
เป็นอุปมาที่ทำให้เข้าใจเลยค่ะ คือรู้โทษของมันโดยที่ใจไม่ได้เป็นทุกข์หรือหงุดหงิดกับมันเลย แค่เห็นแล้วก็วางเฉย เดินผ่านไป ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากเลยนะคะว่า แล้วปัญญานั้นต้องมองเห็นอะไรที่ทรงพลังขนาดนั้น จิตถึงได้เกิดสภาวะที่เยือกเย็นและถอยออกมาแบบนี้ได้ มันต้องเห็นความจริงอะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้นะคะ
คำตอบก็คือหัวใจของคำสอนในพระพุทธศาสนาเลยครับ นิพพิทาคือผลโดยตรงของการที่จิตได้ประจักษ์แจ้งในไตรลักษณ์ หรือลักษณะสากลสามประการของทุกสรรพสิ่ง นั่นก็คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา
ดิฉันเข้าใจคอนเซปต์ของไตรลักษณ์นะคะ แต่อยากให้ช่วยเชื่อมโยงให้เห็นภาพหน่อยว่า การเห็นอนิจจัง หรือความไม่เที่ยง มันนำไปสู่ความเบื่อหน่ายที่สงบเย็นได้ยังไง เพราะเอาตามตรง เวลาคนส่วนใหญ่คิดถึงความไม่เที่ยง มักจะรู้สึกเศร้าหรือกังวลใจมากกว่าไม่ใช่หรอคะ
นำไปสู่นิพพิทาเนี่ยไม่ใช่การเห็นในระดับความคิดหรือการท่องจำแต่การเห็นด้วยใจจริงๆในระดับของประสบการณ์ตรง เมื่อผู้ปฏิบัติภาวนาจนจิตตั้งมั่นแล้วเห็นว่าทุกสิ่งแม้แต่ความคิดหรือความรู้สึกสุขทุกข์ของเราเองมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปวับวับตลอดเวลาเหมือนฟองน้ำจิตจะค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าไม่มีอะไรเลยที่มั่นคงพอจะเป็นที่พึ่งถาวรได้การพยายามวิ่งไล่ตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเหนื่อยเปล่าเหมือนวิ่งไล่ตะครุบเงาพอเห็นซ้ำๆแบบนี้ความระอาก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจากนั้นคือทุกขังซึ่งไม่ได้แปลว่าความเจ็บปวดอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงสภาวะที่ทนอยู่ได้ยากถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเมื่อเห็นว่าทุกสิ่งที่เรายึดถือว่าสุขล้วนมีความเครียดมีความบีบคั้นซ่อนอยู่ภายในตัวมันเองจิตก็ย่อมเบื่อหน่ายที่จะต้องคอยประคับประคองแบกรับภาระของสภาวะที่ไม่มั่นคงนี้ต่อไป และสุดท้ายคืออนัตตาเมื่อเห็นทะลุไปอีกว่าไม่มีอะไรเลยที่เราควบคุมบังคับได้จริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราความหลงไหลที่จะครอบครองมันก็จางคลายลงไปเองเพราะมันไม่มีตัวเราที่เป็นเจ้าของที่แท้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเห็นภาพรวมทั้งหมดนี้พร้อมๆกัน จนเกิดเป็นความเข้าใจที่สมบูรณ์ แสดงว่าความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นขั้นตอนที่ถูกกำหนดไว้แล้วในกระบวนการของการตื่นรู้
ชัดเจนเลยครับ มันคือข้อต่อที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ ในหลักธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับทุกข์ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่การเดินทางออกจากความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ในพระสูตรอย่างอุปนิสาสูตรก็ได้ระบุลำดับไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงหรือยถาภูตญาณทัศนะก็จะนำไปสู่นิพพิทา
นิพพิทา
ครับความเบื่อหน่ายคลายมนต์สะกด เมื่อเกิดนิพพิทาจึงจะนำไปสู่วิราคะ คือความคลายกำหนัด และเมื่อคลายกำหนัดแล้วจึงจะนำไปสู่วิมุตติหรือความหลุดพ้นจะเห็นว่านิพพิทาคือจุดกลับตัวเป็น turning point ที่ถ้าไม่ผ่านด่านนี้ก็ไม่มีทางไปต่อได้เลยครับ
เหมือนกับว่าถ้าเรายังเห็นว่าถ่านไฟร้อนๆมันยังน่าถือน่ากำไว้ ก็ไม่มีทางที่เราจะปล่อยวางมันลงได้ การเห็นว่ามันร้อนจนรู้สึกพอแล้วกับการถือนี่แหละ คือนิพพิทา เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ในเอกสารที่เรามีอยู่มีคำอุปมาที่น่าทึ่งจากครูบาอาจารย์สายวัดป่าหลายท่าน ท่านอธิบายสภาวะนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ท่านมีวิธีอธิบายที่ทำให้เรื่องลึกซึ้งแบบนี้จับต้องได้ง่ายขึ้นมากครับ อย่างหลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านอุปมาเหมือนน็อตที่คลายเกลียว ท่านบอกว่าความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทาน ก็เหมือนน็อตที่ถูกขันไว้แน่นตึงจนเป็นเนื้อเดียวกันกับสิ่งที่มันยึดอยู่ นิพพิทาคือสภาวะที่เกลียวมันเริ่มคลายตัวเป็นครั้งแรก เริ่มมีช่องว่างให้ขยับได้ วิราคะ คือการค่อยๆหมุนเกลียวออกไปเรื่อยๆ และวิมุตติ ก็คือน็อตที่หลุดออกมาเป็นอิสระโดยสมบูรณ์
ส่วนท่านพุทธทาสภิกขุท่านจะเน้นเรื่องการเห็นโทษภัยที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรสอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านพุทธทาสภิกขุจะอุปมาเหมือนปลาที่เห็นตะขอเบ็ดที่ซ่อนอยู่ในเหยื่อล่อ ท่านบอกว่าตราบใดที่ปลายังหลงไหลในรสอร่อยหอมหวานของเหยื่อ มันก็จะงับเหยื่ออย่างไม่ลังเล แต่นิพพิทาจะเกิดขึ้นในวินาทีที่ปัญญามองทะลุรสอร่อยนั้น ลงไปเห็นเงาของตะขอเบ็ดอันแหลมคม เมื่อปลาเห็นเบ็ด มันย่อมเบื่อเหยื่อนั้นแล้วคายทิ้งทันที นั่นคือวิราคะ ส่วนครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งอย่างหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านจะมองว่านิพพิทาคือแรงผลักดันมหาศาลให้เร่งความเพียรอย่างไม่ลดละ เพื่อหนีออกจากสิ่งที่ท่านเรียกว่ากองมูดกองขูด ซึ่งก็คือร่างกายและโลกที่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดนี้ นิพพิทาในทัศนะของท่านจึงไม่ใช่ความเหนื่อยเหนื่อยแต่เป็นพลังที่เร่าร้อนด้วยความเพียรเพื่อจะพุ่งออกจากกองทุกข์ให้ได้
ซึ่งฟังดูฉับพลันแล้วก็เกิดจากการเห็นโทษภัย แต่ของหลวงตามหาบัวกลับเหมือนเป็นพลังที่เร่าร้อนเพื่อจะหนี มันฟังดูเกือบจะก้าวร้าวด้วยซ้ำสรุปแล้วนิพพิทาสามารถเป็นได้ทั้งความสงบเย็นและความร้อนแรงอย่างนั้นหรือคะ
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากครับ และคำตอบคือใช่ครับ นิพพิทาสามารถปรากฏในรูปแบบที่แตกต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับจริตนิสัยของผู้ปฏิบัติ และระดับความเข้มข้นของปัญญาในขณะนั้นสำหรับบางคนมันอาจมาในรูปแบบของความสงบเย็น ค่อยๆซึมลึกเหมือนน้ำที่ซึมลงในดิน แต่สำหรับบางคนที่มีกำลังสติปัญญาแก่กล้า มันอาจจะมาเหมือนฟ้าผ่าที่ทำให้ตื่นขึ้นอย่างฉับพลัน และสำหรับผู้ที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว มันก็กลายเป็นพลังขับเคลื่อนมหาศาล ให้เร่งความเพียรเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ทั้งหมดนี้คือแง่มุมของนิพพิทาได้ทั้งสิ้นครับ
ทำให้นึกถึงเรื่องราวในพระไตรปิฎกที่ทรงพลังมากๆ ที่แสดงถึงอานุภาพของนิพพิทา นั่นคือเรื่องอาทิตตปริยายสูตรหรือ The Fire Sermon ใช่ไหมคะ เรื่องนี้เหมือนเป็นกรณีศึกษาที่ดีที่สุดเลย
ที่สุดเลยครับ นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของพลานุภาพแห่งนิพพิทา เรื่องมีอยู่ว่า พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้อง พร้อมบริวารรวม หนึ่งพัน รูป ซึ่งเป็นนักบวชที่บูชาไฟมาตลอดชีวิต และเชื่อว่าไฟคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด พระองค์จึงทรงใช้อุปมาเรื่องไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยที่สุดนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือในการสอน โดยทรงตรัสประโยคเปิดธรรมเทศนาที่ลือลั่นว่า ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน
แค่ประโยคเปิดก็น่าจะทำให้ชฎิลทั้งพันรูปต้องหยุดฟังแล้ว แล้วท่านขยายความว่าร้อนอย่างไรคะ
ทรงอธิบายว่า ตาหู จมูก ลิ้น กายและใจ ล้วนเป็นของร้อน มันร้อนด้วยไฟอะไร ร้อนด้วยไฟคือราคะ คือความอยาก ไฟคือโทสะ คือความโกรธ และไฟคือโมหะ คือความหลง ทุกครั้งที่เกิดการรับรู้ทางอายตนะเหล่านี้ มันมีความร้อนของกิเลสแฝงอยู่ แล้วก็เผาล่นจิตใจเราอยู่เสมอ
ลองจินตนาการตามแล้วขนลุกเลยนะคะ คนที่เคยบูชาไฟศักดิ์สิทธิ์ภายนอกมาทั้งชีวิต จู่ๆก็มีคนมาชี้ให้เห็นว่า แท้จริงแล้วมีไฟภายในที่กำลังเผาไหม้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผลกระทบทางจิตใจคงรุนแรงมาก
รุนแรงและพลิกผันเลยครับ เมื่อชฎิลทั้งพันรูปได้ฟังธรรมที่ตรงกับประสบการณ์ของตนเองขนาดนั้น พวกเขาก็เห็นตามความเป็นจริง ในพระสูตรระบุไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า จิตของพวกท่านเกิดความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทา ในตา ในหู ในจมูก ในทุกสิ่งที่เป็นของร้อนนั้นหลัน และผลลัพธ์ก็คือ ความเบื่อหน่ายนั้นได้นำไปสู่การคลายกำหนัดโดยอัตโนมัติ และชฎิลทั้งพันรูปก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นักที่ธรรมเทศนานั้นจบลง นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า นิพพิทาทำหน้าที่เหมือนน้ำที่เข้าไปดับไฟในใจได้อย่างเฉียบพลันและสิ้นเชิง
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเรานำทุกอย่างที่คุยกันมาสรุป เราอาจจะพูดได้ว่า นิพพิทาไม่ใช่สภาวะทางลบที่ต้องหลีกหนี ไม่ใช่ความซึมเศร้าหรือหมดอาลัยตายอยาก แต่เป็นสัญญาณของวุฒิภาวะทางปัญญา เป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการสิ้นสุดความทุกข์ เป็นวินาทีที่มนต์สะกดของโลกที่เคยลวงตาเราไว้ได้คลายลง
เป็นบทสรุปที่ตรงประเด็นมากครับ อาจจะเสริมได้ว่า ถ้าความเบื่อหน่ายทางโลก เปรียบเหมือนการติดอยู่ในกรงที่ทำให้เราดิ้นรนอย่างทุกข์ทรมาน นิพพิทาก็คือลูกกุญแจที่เราค้นพบเพื่อไขประตูออกจากกรงนั้น มันคือความเข้าใจอย่างสงบ และแจ่มชัดว่าสิ่งที่เราไล่ตามไขว่คว้ามาทั้งชีวิตนั้น โดยเนื้อแท้แล้วมันไม่สามารถให้ความสุขที่ยั่งยืนแก่เราได้เลย มันเป็นความอิ่มตัวที่มาจากการรู้แจ้ง ไม่ใช่ความพร่องที่มาจากการไม่ได้ดั่งใจ และเพื่อให้เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ขึ้น ในเอกสารที่เราดูกันมา ยังมีการจำแนกนิพพิทาออกเป็น สาม ระดับด้วยครับ ระดับแรกคือนิพพิทาชั่วคราว ที่เกิดจากทุกข์ทางโลกบีบคั้น เช่น อกหัก หรือล้มละลาย แล้วรู้สึกเบื่อโลกขึ้นมา แต่พอทุกข์คลายก็กลับไปหลงไหลเหมือนเดิม ระดับที่ สอง คือนิพพิทาที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากปัญญาเห็นไตรลักษณ์ขณะปฏิบัติภาวนา และระดับสูงสุดคือนิพพิทาของพระอริยเจ้า ที่ตัดขาดความยึดติดโดยสิ้นเชิงแล้ว
การจำแนกเป็น สาม ระดับนี่สำคัญมากเลยค่ะ มันทิ้งท้ายให้เราได้กลับมาสำรวจตัวเอง ในชีวิตของเราเองเวลาที่เรารู้สึกเบื่อ หรืออ่อนล้ากับเป้าหมายบางอย่าง หรือกับสิ่งต่างๆ ที่เราเคยปรารถนาอย่างสุดหัวใจ เราจะแยกแยะได้อย่างไร ว่าความรู้สึกนั้นเป็นเพียงความเซ็งชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หรือแท้จริงแล้ว มันอาจจะเป็นเสียงกระซิบแรกของปัญญาที่กำลังพยายามก่อตัวขึ้น เพื่อชี้ทางให้เราหันกลับมามองในทิศทางที่แตกต่างไปจากเดิม